มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน สิทธิมนุษยชนที่เราสามารถที่จะพูดได้ในการแสดงความคิดเห็นในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวนางงามที่เห็นหรือว่าสัมผัสได้ ประชาชนหลายๆคนก็รู้สึกเหมือนกัน เราก็ต้องกล้าแล้วก็กล้าที่จะยืนเคียงข้างประชาชน เพราะว่าการเลือกมาเวที Miss Grand Thailand เนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วว่าเราคือประชาธิปไตย สวัสดีค่ะ อิงฟ้า วราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
Miss Grand กรุงเทพมหานคร
มันก็เป็นความคิดส่วนบุคคลของแต่ละคนนะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้อยู่แล้ว แล้วก็มันไม่ได้ประกวดแค่จังหวัดเดียว เพราะฉะนั้นการแข่งขันมันก็ค่อนข้างที่จะสูง การเปรียบเทียบมันก็ค่อนข้างที่จะสูงเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติของการประกวดนางงาม แต่สำหรับฟ้าคือฟ้าแค่พยายามจะจัดการกับความคิดตัวเอง เพราะเราไม่สามารถจัดการกับความคิดคนอื่นได้อยู่แล้ว เราก็จะคิดว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยว่าเราเป็นคนที่สมมงแล้ว แล้วก็บอสเลือกไม่ผิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะจัดการความคิดเรามากกว่าที่เราจะไปจัดการความคิดคนอื่น
แปลว่าความเห็นในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเราได้อ่านไหมครับ
มีได้อ่านบ้างแล้วก็ไม่ได้อ่านก็มีค่ะ
แล้วพอเราอ่านเนี่ยเราเรารู้สึกยังไงมันบั่นทอนไหมหรือว่ายังไงเราจะเอามาทำยังไง
ไม่นะคะ ชิน เพราะว่าตั้งแต่เราก้าวขาเข้ามาเป็นนางงามปุ๊บ ตั้งแต่การประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครเราก็โดนมาตลอด จนวินาทีสุดท้ายตอนที่เรารับมงแล้วก็ยังไม่วายที่จะโดนดราม่า เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบเราเริ่มที่จะชินแล้วก็ปรับตัวได้ เหมือนเรามีภูมิคุ้มกันมาระดับหนึ่งแล้วว่าการโดนดราม่าถือเป็นเรื่องปกติ ก็อยากขอโอกาสแล้วกันค่ะ ให้เราได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถทำได้ในหลายๆอะไรหลายๆอย่าง ในเรื่องของ performance หรือภาษาที่ทุกคนจะห่วงกันมากใน part ของการประกวดนางงามใน Miss Grand International อะไรเงี้ย เรายังมีเวลาที่จะได้ฝึกฝนตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ และเชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในการทำกิจกรรม หรือในการเข้ากองอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ก็ให้ระยะทางมันพิสูจน์ว่าเราสามารถทำได้ไหม เหมือนที่เขาบอกว่าระยะทางพิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์คน ใช่ เราก็จะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราทำได้ ประกวด Miss Grand International เดือนตุลาคมค่ะ ก็ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือน ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังคงทำกิจกรรมในกองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณสปอนเซอร์หรือการทำงานต่างๆ ก็จะควบคู่ไปกับการเรียนภาษา แล้วก็เราต้องมาปรับลุคตัวเองว่าเรามีอะไรบ้างที่จะต้องปิดรูรั่วหรือว่ารอยรั่วของเราให้ได้มากที่สุดในใน part ของการประกวดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนห่วงคือเรื่องของภาษา performance เรายังคงเป็นนางงามมือใหม่ที่ เราก้าวเข้ามาเป็นนางงามอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบ perfect หรือว่าสมบูรณ์มากพอที่จะทำให้แบบแฟนนางงามเชื่อใจเราได้ในการประกวด ก็ต้องไปเรียนค่ะ ทุกอย่างเราต้องเรียนแล้วก็ฝึกฝนเพิ่ม มันไม่ยากเกินกว่าความพยายามของเราอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถที่จะทำได้ ก็ต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย แค่เราคิดว่าเราไม่มั่นใจมันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าเราทำได้ ใช่ค่ะ แล้วมันถึงจะส่ง inner ว่าเราสามารถที่จะทำได้ ใช่ค่ะ ถามว่าความรู้สึกฟ้ามั่นใจไหมก็มั่นใจ มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน สิทธิมนุษยชนที่เราสามารถที่จะพูดได้ในการแสดงความคิดเห็นในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในประเทศไทย สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวนางงามที่เห็นหรือว่าสัมผัสได้ แต่ว่าหลายๆคนก็เห็นเหมือนกัน ประชาชนหลายๆคนก็รู้สึกเหมือนกันเพียงแต่ว่าณเวลาที่เรายืนอยู่บนเวทีหรือเวลาที่เราจับไมค์เนี่ยเสียงเรามันจะดังกว่าคนอื่น เราก็ต้องกล้าแล้วก็กล้าที่จะยืนเคียงข้างประชาชน เพราะว่าการเลือกมาเวที Miss Grand Thailand เนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วว่าเราคือประชาธิปไตย เราเลือกที่จะยืนเคียงข้างประชาชน เพราะฉะนั้นสิทธิ์หรือว่าข้อมูลต่างๆในการตอบคำถามที่เราพูดออกไปนั่นคือมาจากใจของเรา แล้วก็เราไม่ได้หวั่นหรือเราไม่ได้กลัวดราม่าอยู่แล้ว เพราะเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเราพูดแล้วเราจะเจออะไร นั่นแปลว่าเราคิดมาแล้วเราถึงพูดค่ะ
ดราม่าก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งเอ่อคุณณวัฒน์หรือว่าหรือว่าคุณน้ำใช่ไหมครับก็โดน
คุณแบม
ก็โดนเอ่อ โดนแจ้งความเลยด้วยซ้ำนี้เราเรามีความกลัวไหมว่าการที่เราออกมาพูดบนเวทีหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะโดนคดีอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ไม่ได้กลัวนะคะ มันก็ว่ากันไปตามกฎหมาย มันไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือว่าใครถูก แค่เราออกมาแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เราคิด แต่ถ้าสมมติว่าโอ้โหเราจะโดนเป็นมิสสอนอหรือว่าโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็พร้อมที่จะสู้ ก็พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างองค์กรอยู่แล้ว ต้องว่ากันไปด้วยกฎหมายค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องย้อนกลับไปในวัยของเราตอนนั้นว่าโอเคมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ตรงไหนที่ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายอะไรบ้าง ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายและความเป็นจริงเท่านั้น ก็ต้องมาพิสูจน์กัน ซึ่งเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองสามารถก้าวข้ามผ่านดราม่าปัญหาอุปสรรคต่างๆตรงนี้ไปได้ เพราะว่าฟ้าเองก็ไม่ได้สู้แค่คนเดียว แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่กันเป็นครอบครัว ทุกคนก็พร้อมที่จะยืนหยัด แล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริง แล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ อยากขอบคุณ ที่รักแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเรา แฟนคลับทุกคนรวมถึงพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็น้องๆในกองประกวดที่คอยให้กำลังใจเราตลอดไม่ว่าเราจะเจอดราม่าอะไรตั้งแต่เรารับมงมาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็จะสนใจเฉพาะคนที่ เขารักเราในส่วนของการดราม่าเราก็จะปล่อยวางไปก็อยากจะขอบคุณแล้วก็จะทำผลงานตัวเองออกมาให้ดีที่สุดไม่ให้เขาผิดหวังนำเสนอผลงานแต่ละอย่างออกมาก็คือจะทำให้เต็มที่เพื่อให้เขาได้ติดตามผลงานดีๆจากเรา ไม่ใช่แค่การเป็นนางงามอย่างเดียวแต่ทุกอย่าง ที่กำลังจะเป็นผลงานหลังจากนี้ทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการค่ะ ต้องต่อยอดไปอีกค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มองภาพตัวเองว่าจบแค่การประกวดหลังจากเรามองไปถึงว่าเราประกวดเสร็จแล้วเราจะต่อยอดชีวิตเรายังไง ก็จะรับงานทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมาไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักร้องหรือการเป็นพรีเซนเตอร์ ambassador อะไรต่างๆใช่ค่ะก็จะต่อยอดตัวเองแล้วก็ต่อยอดองค์กรให้ไปได้มากกว่านี้เพราะว่าเขาเลือกเราแล้วแล้วเขาจะได้อะไรหลังจากนี้ใช่ค่ะเขาคงไม่ได้หยุดแค่ว่าประกวดเสร็จแล้วก็คือจบแต่เราจะต่อยอดไปถึงงานต่างๆที่กำลังจะเข้ามาอีกเรื่อยๆค่ะ ก็อยากให้เชื่อมั่นค่ะแล้วก็มั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้ก็ทำได้เหมือนกันโอเคมันอาจจะไม่ได้ถูกใจหรือว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่ามาอยู่จุดนี้คือเราก็ไม่ได้ลอยตัวแค่เราคนเดียวแต่ว่ามันมาพร้อมหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะไปอยู่ตรงนั้น ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะสู้จนเรียกว่าสู้ในทุกๆวินาทีแล้วก็จะเก็บทุกๆรายละเอียดที่เราได้อยู่ในกองเพราะฉะนั้นก็อยากให้เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจให้เราได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันค่ะ